ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมมาพบกับลารามสูร Channel นะครับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีสินค้าให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับเหมือนเดิมนะครับผมท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงนะครับก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะครับแยกชิ้นนะครับผมพี่น้องสามารถทักรายละเอียดเข้ามาพูดคุยได้นะครับผมถ้าอยู่ห่างไกลนะครับพี่น้องส่งสินค้าเข้ามานะครับเช็คเสร็จเรียบร้อยตกลงราคากันนะครับสินค้ามาถึงโอนให้ทันทีนะครับส่วนท่านที่อยู่ไม่ไกลนะครับสามารถนำสินค้าของท่านมาขายที่ร้านได้เลยนะครับผมส่วนยกชุดนะครับผมสามารถนะครับวิ่งไปรับเองได้ถึงที่นะครับพี่น้องนะครับท่านไหนต้องการขายนะครับทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ร้านของเรานะครับพี่น้องนะครับขอย้ำเด้อสำหรับท่านที่จะซื้อสินค้านะครับร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่า จะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมการซื้อขายของร้านเรานะครับผมมีอยู่แค่ สามช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือนำเข้ามาซื้อที่ร้านได้เลยนะครับช่องทางที่สองก็คือติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์นะครับและก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือติดต่อเข้ามาทางไลน์นะครับผมช่องทางอื่นไม่แนะนำเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวมี มิจฉาชีพนะครับพี่น้องจะเสียโอกาสตรงนี้ไปนะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่น้อง ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับย้ำอีกทีร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านไหนไม่สะดวกนะครับ ทั้งสามช่องทางนี้นะครับผมเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเรามามาพี่น้องนะครับผมมาชมสินค้ากันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผมดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วกิฟนะครับตัวนี้เป็นรุ่น จี พี เอ สองหนึ่งเก้าเก้า นะครับผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับพี่น้องนะครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสองดอกนะครับผมท่านใดสนใจนะครับคู่นี้ ราคาพร้อมส่งนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสองดอกนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับดอกผ่านการซ่อมนะพี่น้องใช้ได้ปกตินะครับผมไม่เบียดนะครับไม่เบียดนะครับให้พี่น้องดูนะครับผม นะครับผมใช้งานนะครับพี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองดอกนะครับเป็นกิฟแม่เหล็กสองชั้นนะครับรุ่น จี พี เอ นะครับสองหนึ่งเก้าเก้านะครับผมราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนจะเข้ามารับเองนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับแล้วก็มาที่ดอกลำโพงนะครับดอกลำโพงอบอ้อมนะครับรุ่น โอ บี สี่แปดศูนย์ห้า นะครับ โอ บี สี่แปดศูนย์ห้า นะครับตัวนี้เป็น voice สี่นิ้วนะครับเป็น voice สี่นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็น โอ บี สี่แปดศูนย์สี่ นะครับแต่เป็นสเปคเดียวกันพี่น้องนะครับสเปคเดียวกันนะครับก็คือ voice สี่นิ้วเหมือนกันนะครับเป็น voice สี่นิ้วทั้งสองตัวนะครับกำลังวัตต์ตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ หกร้อยวัตต์นะครับพี่น้องแต่เป็นไว้เดียวกันนะครับไว้สี่นิ้วเหมือนกันนะครับพี่น้องสามารถเอาไปใช้ด้วยกันได้เลยนะครับผมอ่ะท่านใดสนใจนะตัวนี้เป็นดอกใหม่นะครับดอกใหม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกมือสองนะครับเคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับดอกเดิมๆนะครับไม่เบียดนะครับใช้ได้ปกตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่น้องสนใจนะครับผมขายดอกละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับขออนุญาตขายเป็นคู่นะครับดอกละเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับรับเองดอกละแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็มาดูที่สายลำโพงนะครับสาย เอส เอส เอฟ นะครับผมสองคูณสองอ่ะสี่คูณสองจุดห้านะครับพี่น้องความยาวอยู่ที่สิบเมตรนะครับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจเด้อนะครับกองนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมความยาวสิบเมตรสี่คูณสองจุดห้านะครับผม ความยาวอยู่ที่สิบเมตรนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นสาย นะครับ เอส เอส เอฟ นะครับเป็นสายทองแดงแท้นะครับ เอส เอส เอฟ นะครับเป็นสายลำโพงนะครับตัวนี้ไม่ใช่ วี ซี ที นะครับผม ไซส์ สองจุดห้า นะครับผมอ่าพี่น้องนะครับผมอ่าบางท่านนะครับเคยคอมเมนต์ผมมานะครับผมว่าสายไม่ใช่สายแท้นะครับคือคำว่าสายแท้นะครับผมก็คือแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็คือคำว่าแท้กับไม่แท้แท้คือนะครับผมเป็นของแบรนด์แบรนด์นั้นนะครับอ่าไม่แท้ก็คือว่าเป็นการก๊อปนะครับขึ้นมาอันนั้นเรียกไม่แท้นะครับผมก็คือนะครับผมจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับผมถ้าไม่เกิดการก๊อป ก็คือแท้นะครับผมส่วนทองแดงนะครับทองแดงที่อยู่ใน สายลำโพงนะครับผมแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์จะไม่เหมือนกันนะครับผมคำว่าทองแดงแท้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นทองแดงแท้นะครับแต่ว่าการผสมนะครับการผสมอาจจะ สี่สิบหกสิบนะครับหรือว่า อยู่ที่ แปดสิบยี่สิบนะครับเพราะว่าทองแดงนะครับผมแต่ละตัวจะ มีการผสมนะครับของแต่ละแบรนด์จะไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับพี่น้องนะครับผมทองแดงแท้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นทองแดงแท้นะครับเป็นทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอ่าอ่าตัวนี้แบรนด์จะบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทองแดงแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องลองเข้าไป search ดูได้นะครับของ เอส เอส เอฟ นะครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้ เป็นสายลำโพงแท้นะครับแท้ของแบรนด์นี้นะครับพี่น้องนะครับผมพี่น้องอย่าไปเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับอย่าไปเทียบกับแบรนด์ที่ราคาแพงกว่านี้นะครับก็คือตัวนี้ก็อยู่ในราคากลางๆนะครับที่สามารถเอื้อมถึงได้นะครับผมราคาไม่สูงนะครับพี่น้องอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผม สี่คูณสองจุดห้า นะครับความยาวที่สิบเมตรนะครับผมราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสาย วี ซี ที นะครับเป็นสาย วี ซี ที นะครับตัวนี้ขนาดสองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้สายอ่อนนิ่มมากนะครับ เป็นของแบรนด์อะไรเนาะนี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ต้องต้องขออภัยพี่น้องนะครับเพราะว่าตัวหนังสือมันลบไปนะครับลบไปเกือบหมดนะครับไม่สามารถที่จะ เห็นแบรนด์ได้นะครับแต่พอที่จะเห็นอยู่นะครับว่าเป็นไซส์นะครับนี่ครับไซส์ สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับพี่น้องนะครับเป็นไซส์สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับแต่ตัวแบรนด์นะครับตัวแบรนด์ของสายอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ตัวนี้อ่อนนะครับสายอ่อนค่อนข้างอ่อนนิ่มเลยนะครับผมตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ กองนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผมสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับอ่อนนิ่มมากนะครับตัวนี้ กองละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่ครับความยาว สิบเก้า เมตรนะครับและก็อีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัวตัวนี้นะครับผมเป็นสาย วี ซี ที เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นของ มัน มันอ่านไม่ออกนะครับพี่น้องนะครับผมพี่น้องท่านไหนพอ นะครับมันค่อนข้างจะเลือนลางนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นสาย วี ซี ที ไซส์นะครับสองคูณ สองจุดห้า นะครับตัวนี้ความยาว ยี่สิบ เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมสายมีเข้ามาแค่นี้นะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็สายสัญญาณนะครับผมสายสัญญาณนะครับมีสายนะครับผมเกรดดีนะครับตัวนี้จะเป็นของนะฮะแบรนด์นะครับ Pro Connect นะครับพี่น้องนี่ครับเป็นของ Pro Connect นะครับตัวนี้ก็หลายเส้นอยู่นะครับพี่น้องลองดูนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดเส้นนะครับเป็นของ Pro Connect ทั้งหมดเลยนะครับ Pro Connect ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับที่สวยนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็คือแกะออกจาก rack นะครับตัวนี้ที่ขอแจ้งพี่น้องนิดนึงนะครับก็คือสายสัญญาณนะครับเราไม่ได้มาลองนะครับให้พี่น้องทุกเส้นเด้อพี่น้องนะครับเราไม่สามารถการันตีให้ได้ว่าทุกเส้นใช้ได้ปกตินะครับก็คือตัวนี้ถอดออกจาก rack นะครับผมกับเครื่องเสียงที่เหมามานะครับพี่น้องก็คือเจ้าของเดิมก็ใช้งานอยู่ปกตินะครับแต่ว่าส่วนปัญหานะครับของสายก็คืออันนี้ไม่สามารถตรวจสอบให้พี่น้องได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นสาย Pro Connect ทั้งหมดนะครับสำหรับกองนี้นะครับแล้วก็จะมีของ อ่า lead นะครับตัวนี้เป็นของ lead นะครับหัว lead นะครับ นะครับเป็นหัว lead ก็ตัวนี้ก็ ห้าเส้นนะครับตัวนี้ห้าเส้นแล้วก็อาจจะเป็นของไดนาไดนาคอมนะครับตัวนี้เป็น สาย phone นะครับผมเป็นสาย phone ไดนาคอมนะครับก็คือทั้งหมดนี้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกองนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับกองนี้ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับผมเอาเฉพาะแบรนด์ Pro Connect ก็คุ้มแล้วพี่น้องนะครับผมท่านไหนหาอยู่ท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับกองนี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมแล้วก็ตูดฮอนนะครับตูดฮอนนาโนวาพร้อมใช้นะครับตัวนี้เป็นตูด เอ็น หนึ่งสองศูนย์ นะครับ เอ็น หนึ่งสองศูนย์ เอช นะครับปากเป็นปาก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมรุ่น เอส วี สองหนึ่ง ไอ นะครับ เอส วี สองหนึ่ง ไอ นะครับสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับผมขายเพียงตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเฉพาะท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้เท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็ มาดูที่แหลมคอมนะครับพี่น้องแหลมคอมนะครับอ่าทั้งสองตัวนะครับทั้งสองตัวเป็นคอม สี่สี่ นะครับทั้งสองตัวเป็นคอม สี่สี่ นะครับไว้ตัวเดียวกันนะครับพี่น้องนะครับ อ่าแต่ก็จะต่างยี่ห้อนะครับนี่ครับ นะครับ เอช อาร์ สี่สี่ นะครับเป็นคอม สี่สี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ที เอ็น เอส นะครับ สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับผมก็คือเป็นคอม สี่สี่ เหมือนกันนะครับไว้ตัวเดียวกันนะครับพี่น้องอ่าสามารถสลับไว้กันได้เลยนะครับผมสลับสองตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับผมขายนะครับพร้อมปากนะครับมีปากมาให้นะครับตัวนี้เป็นปาก น่าจะแปดคูณแปดนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ พร้อมปากนะครับผมแหลมคอม สี่สี่ พร้อมปากนะครับอ่ะชุดนี้นะครับผมปากสองอันนะครับแหลมคอมสองตัวนะครับชุดนี้เก้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับแล้วก็มาดูที่ดอกลำโพงนะครับผมสิบนิ้วคาเนะนะครับสิบนิ้วคาเนะนะครับเป็นรุ่น เอ บี สี่ร้อย นะครับ เอ บี สี่ร้อย นะครับตัวนี้เป็นดอกสิบนิ้วนะครับโครงหล่อนะครับผมสวยๆนะครับอ่ะสภาพเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับ นะครับยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับผมสภาพสวยตัวนี้ไว้สามนิ้วนะครับพี่น้องนะครับไว้สามนิ้วไว้ใหญ่เลยนะครับผมท่านไหนหาดอกสิบนิ้วนะครับผมเสียงโลต่ำๆนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสิบนิ้วคาเนะนะครับรุ่น เอ บี สี่ร้อย นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับที่แปดโอห์มนะครับดอกละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับดอกละเก้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองดอกละแปดร้อยบาทพอนะครับผมแล้วก็มาที่ดอกสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้ว Audio Device นะครับผมรุ่น ซี สิบสอง นะครับ ซี สิบสอง เอ เอส เอช Series นะครับตัวนี้นะครับเป็น อ่าเป็น ดอกสิบสองนิ้วสองร้อยวัตต์นะครับผมตัวนี้จะสเปคเดียวนะครับกับ สองร้อย เอส นะครับสเปคเดียวกับ สองร้อย เอส เลยนะครับผมอ่าต่างแค่แบรนด์นะครับเป็นดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับสีสวยนะครับสีสวยมีสองดอกนะพี่น้องนะครับผมตัวนี้ก็ดอกละแปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับดอกละแปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับขายเป็นคู่เท่านั้นเด้อพี่น้องส่วนสิบนิ้วนะครับสิบนิ้วมันมีสามดอกนะพี่น้องนะครับผมดอกเดียวก็ขายเด้อพี่น้องแล้วก็ที่เหลือก็ขายเป็นคู่นะครับแล้วก็มาดูที่ดอกสิบสองนิ้วนะครับผม อี สองร้อย เอส นะครับผมของ P Audio นะครับรุ่นยอดนิยมนะครับตัวนี้เป็น อ่าเป็นตัวแท้ตัวเก่านะครับพี่น้องนะครับผมเป็นตัวแท้ตัวเก่าเลยนะครับผมนะครับสภาพก็สวยๆตามที่พี่น้องเห็นเลยนะครับนี่ครับดอกเดิมๆนะครับพี่น้องนะครับดอกเดิมๆเลยนะครับยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ นะครับมุมกล้องมันอาจจะดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นะครับนะครับดอกไม่มีตำหนินะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมทั้งสี่ดอกนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ครับสวยๆไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมตัวนี้ก็ราคาพร้อมจะส่งนะครับดอกละเก้าร้อยบาทนะครับดอกละเก้าร้อยบาทนะครับพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมผมคิดแค่ดอกละแปดร้อยบาทพอนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Royen นะครับ Royen แอล สองพันสี่ นะครับตัวนี้อ่าตำหนินะครับตัวนี้ตำหนิอย่างเดียวนะครับตำหนิแค่อย่างเดียวก็คือขั้วลำโพงด้านหลังหักนะครับขั้วลำโพงด้านหลังหักนะครับผมทั้งสี่ตัวเลยนะครับส่วนตัว Speakon นะครับใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้ผมใช้ลองตู้ลำโพงนะครับให้ลูกค้าอยู่นะครับเสียงดีนะครับผมไส้ในเดิมๆทั้งหมดนะครับพี่น้องนะครับไส้ในเดิมๆทั้งหมดนะครับยังไม่เคยรื้อเคยซ่อมนะครับอยากให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับนี่ครับ สีสวยนะครับไม่มีรอยรื้อนะครับไม่มีรอยซ่อมเลยนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตำหนิแค่นั้นนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับคลิปนี้ขายเพียง เจ็ดพันแปดร้อย บาทพอนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับผมสำหรับโรเยนนะครับ แอล สองพันสี่ นะครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดนิ้วได้สองดอกนะครับข้างละสองดอกนะครับหรือว่าจะเอาไปขับกลางนะครับตัวนี้สามารถรองรับโหลดได้ที่สองโอห์มเลยนะครับพี่น้องรองรับโหลดได้ที่สองโอห์มก็คือสามารถนะครับขับเสียงกลางได้ข้างละสี่ดอกนะครับอ่ะถ้าใครสนใจนะครับขายเพียง เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Martin นะครับ Martin เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้คาปาสิบหกลูกนะครับผมสีสวยเดิมๆนะครับตัวนี้มีกล่องพร้อมนะครับพี่น้องมีกล่องให้พร้อมนะครับกล่องกล่องอาจจะไม่สวยนะครับเพราะกล่องจะมีรอยหนูกัดนิดหน่อยนะครับเพราะว่ากล่องลูกค้าเก็บไว้ต่างหากแล้วก็มันมีหนูมากัดนะครับส่วน power amp นะครับไม่เอี่ยมนะครับ นี่ครับสีสวยเลยนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนะครับเล่นชุดสี่คูณสี่ได้สบายนะครับผมหรือว่าจะไปขับเบสนะครับสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ได้แปดดอกนะครับขับใช้งานได้ปกตินะครับผมไฟติดทุกเม็ดไฟติดทุกดวงนะครับผมสภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้อ่ะคลิปนี้ผมลดราคาพิเศษนะครับผมใครทันก็ได้ไปด้วยพี่น้องนะครับผมอ่ะใครไม่ทันก็รอคลิปหน้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับอ่ะทักมาคุยได้นะครับพี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับสีสวยนะครับพี่น้องนะครับตัวใหญ่ๆนะครับผมอ่ะเป็นแอมยอดฮิตเลยนะครับผม Martin Audio นะครับผม เรื่องคุณภาพเสียงพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้นะครับใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ M เป็น เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน วัตต์นะครับถ้าใครสนใจเด้อนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับพี่น้อง Power Amp เอ็ม เค ซี นะครับ เอ็ม เค ซี พี เอ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ็ม เค ซี พี เอ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้ กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับสามารถขับ สิบแปด นิ้วโครงปั๊มค่าละหนึ่งดอกนะครับ สิบสอง สิบห้า ค่าละสองดอกนะครับหม้อแปลงใหญ่มากตัวนี้นะครับนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับผมสีสวยนะครับตัวนี้นะครับผม นะครับ ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ก็อ่ะอยู่ที่ อ่ะคลิปนี้ลดลดไปอีกพี่น้องนะครับผมจาก สี่พันห้าร้อย เอาแค่ สี่พันสองร้อย พอนะครับพร้อมส่งนะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดสนใจนะครับแล้วก็มาที่ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech อี ยู หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้เดิมๆเลยนะครับพี่น้องนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับตัวนี้ หม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วปั๊มได้นะครับพี่น้องค่าละสองนะครับหรือว่าจะขับกลางนะครับก็ค่าละสองเหมือนกันนะครับท่านใดสนใจนะครับ Pro Eurotech นะครับ อี ยู หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพี่น้องขายเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม เอ็น เอฟ Audio นะครับ เอ็น เอฟ Audio นะครับ เอ บี หกร้อยนะครับกำลังวัตต์ตัวนี้ก็อยู่ที่หกร้อยวัตต์นะครับผมสิบแปดนิ้ว โครงปั๊มนะครับไว้สามได้ค่าละดอกนะครับสิบสอง สิบห้าค่าละสองนะครับขับเบสได้ขับกลางได้นะครับใส่ในสวยๆนะครับผมไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้อ่ะถ้าใครสนใจนะครับผมตัวนี้ก็อ่ะจัดโปรพิเศษนะครับแบ่งปันนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมอ่ะ Home Electronic นะครับผม เอช อี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมเป็น Power Amp Switching นะครับน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วปั๊มได้นะครับพี่น้องนะครับข้างละสองนะครับพี่น้องตัวนี้ผมอ่ะลองใช้งานอยู่นะครับพี่น้องลองเปิดได้เปิดได้ทั้งวันนะครับพี่น้องนะครับ ท่านไหนสนใจเด้อนะครับตัวนี้ถ้าเป็นโครงปั๊มนะครับใช้ได้เลยนะครับข้างละสองดอกนะครับผมเป็น Home Audio นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ switching น้ำหนักเบานะครับสีสวยเดิมๆนะครับด้านหน้ามีวัดโวลต์นะครับถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ rack นะครับผม rack อลูมิเนียมนะครับ rack อลูมิเนียมขนาด สาม ยู นะครับผมลึก ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สาม ยู ลึก ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมมีฝาหน้าหลังครบนะครับตัวนี้สีสวยนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวนี้เป็น rack สั่งทำนะครับ rack สั่งทำนะครับนะครับเป็นของ ปอกระจกนะครับของบ้านไผ่ขอนแก่นนะครับพี่น้องนี่ นะครับเป็น rack สั่งทำมาพิเศษนะครับ ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ก็สามารถใส่นะครับผมตระกูลวาเทคนะครับวาเทคได้นะครับ ห้าพัน อาร์ บี เอส นะครับใส่ได้นะครับ สามพันหกร้อย ใส่ได้นะครับหรือว่า ซี เอช เอฟ อ่า หลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อนะครับผม นึกไม่ออกนะครับก็คืออ่าถ้าเป็น สาม ยู นะครับผม สาม ยู นะครับผม ได้ตั้งแต่ลึก สิบหก ไปจนถึงอ่าลึก ยี่สิบเจ็ด นิ้วเลยพี่น้องนะครับ สาม ยู ประมาณไหนนะครับพี่น้องถามว่า สาม ยู ประมาณไหนนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็น อ่า สอง ยู นะครับ สอง ยู นะครับ สาม ยู นะครับผม สาม ยู ก็จะนะครับมาตินนะครับมาตินนี้เลยนะครับมาตินตัวนี้จะเป็นอ่าไซส์ สาม ยู นะครับพี่น้องนะครับก็จะสามารถใส่ได้นะครับแต่ต้อง ต้องถอดขาออกด้วยพี่น้องเด้อถ้าจะใส่อ่า สาม ยู เต็มๆต้องถอดถอดขามันออกนะครับเพราะว่า อ่าตัวขาจะติดนิดนึงนะครับเพราะว่า ส่วนมาก rack จะทำมา สาม ยู แบบเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ถ้าใส่ สอง ยู นะครับถ้าใส่ สอง ยู ก็จะใส่ใส่พร้อมขาได้นะครับแต่ถ้า สาม ยู ต้องอ่าถอดขานะครับขาที่อยู่ด้านล่างนะครับอ่าเป็นขาพลาสติกนะครับถอดออกนะครับถอดออกเก็บไว้ได้นะครับอ่าสำหรับ rack นะครับผมอ่า สองพันสองร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ boost เบสนะครับ boost เบสเป็นของ บี บี อี นะครับผม Sonic Maximizer นะครับ แปดแปดสอง ไอ นะครับตัวนี้ ท่านไหนที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับ เรื่องเบสนะครับเรื่องเบสเบสมาเบานะครับเบสไม่ไม่หนักไม่แน่นเบสเบสเบาเบสไม่เป็นลูกนะครับตัวนี้ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว boost เบสนะครับผมเป็นซ้ายขวาอิสระนะครับ นะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับใหม่กิ๊กนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็นอ่าได้ทั้ง jack phone และก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม เนี่ยท่านไหนหาอยู่นะครับตัวนี้ก็ ต่อคล้ายๆกับ cross เบสนะครับก็คือสามารถนะครับเพิ่มสัญญาณนะครับเพิ่มสัญญาณของเบสนะครับผมจาก cross นะครับผมบางทีอ่า cross เรานะครับผมสัญญาณเบสมันมาไม่แรงนะครับสัญญาณเบสเบานะครับเบสไม่มีเนื้อนะครับพี่น้องก็ลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูได้นะครับผมเชื่อมต่อกับ cross ได้เลยนะครับผมก็ เข้าไปผ่านที่ power amp นะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นพี่น้องนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับตัวนี้แบรนด์นี้นะครับถ้าเป็นของใหม่อยู่ที่ สองพัน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะครับราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับแล้วก็มาที่ Equalizer นะครับ Equalizer Pro Eurotech นะครับ Equalizer Pro Eurotech นะครับรุ่น ซี อี สองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้เสียงดีมากพี่น้องนะครับเสียงดีนะครับถ้าเทียบกับเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับอย่างถ้าเป็นแบรนด์ก๊อปนะพี่น้องนะครับบอกเลยว่าเทียบตัวนี้ไม่ติดนะครับผม Pro Eurotech นะครับผม อี ซี สองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับเสียงดีนะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะได้ทั้ง Jack Phone และก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมตัวนี้ก็อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ cross สามทาง เอ็ม บี เอ นะครับ cross สามทาง เอ็ม บี เอ นะครับเป็นรุ่น สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้นะครับขอแจ้งพี่น้องตามตรงนะครับก็คือ ปุ่มนะครับปุ่มมีคอกแคกนะครับมีคอกแคกเด้อพี่น้องนะครับบางบางครั้งก็ ลองแล้วก็คอกแคกนะครับบางครั้งก็แรงบางครั้งก็เบานะครับบางครั้งก็ไม่คอกแคกนะครับอันนี้ก็เลยขายตามสภาพเลยกันนะครับผมก็คือบางทีเราเปิดนะครับก็ไม่มีคอกแคกเลยนะครับบางครั้งมาเปิดก็มีคอกแคกบ้างนะครับครับอันนี้คือดังทุกช่องนะครับใช้ได้ทุก ทุก volume นะครับก็คือเบสกลางแหลมนะครับดังได้ปกติหมดนะครับพี่น้องก็คือถ้าเราปรับแล้วเราไม่ไปขยับนะครับมันก็จะไม่คอกแคกนะครับอันนี้ท่านไหนเป็นช่างก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับแต่เวลาเราขยับ volume นะครับบางตัวนะครับบางตัวมีคอกแคกนะครับผมบางตัวก็ส่วนมากน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณ ช่องสองช่องแค่นั้นนะครับนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ท่านไหนที่รับได้เด้อนะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับผมอ่ะแปดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมอ่ะขอสามทาง เอ็ม บี เอ นะครับพี่น้องลองพิจารณาดูนะครับผมรับได้ค่อยซื้อเด้อครับผมถ้าคิดว่าไม่ใช่ช่างนะครับเอาไปจ้างซ่อมนะครับพี่น้องอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับแล้วก็มาที่ cross นะครับพี่น้องนะครับ cross สองทางสามทางนะครับผมแล้วก็สี่ทาง mono นะครับตัวนี้เป็นของ บี เอส เอส นะครับ บี เอส เอส นะครับเป็นรุ่น เอฟ ดี เอส สามหกศูนย์นะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งพี่น้องนะครับใหม่เอี่ยมนะครับ นี่ครับเป็นของแท้นะครับเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เสียงดี มากๆนะครับพี่น้องท่านไหน อยากได้ cross อนาล็อกนะครับผมที่ให้เสียงใกล้เคียงกับดิจิตอลนะครับผมว่าตัวนี้นะครับผมตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆนะครับผม บี เอส เอส นะครับ เอฟ ดี เอส สามหกศูนย์นะครับ นะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับพี่น้องนะครับผมงานสวยงานแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับนี่ครับ นะครับผมตัวนี้รับประกันนะครับแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านไหนหาอยู่นะครับอยากได้ cross เสียงดีๆนะครับผมอยากได้ cross ของแท้นะครับเอาไว้เอาไว้ใช้งานนะครับพี่น้องรับรองพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้นะครับผมราคานะครับผม ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมซื้อมา เก้าพันแปดร้อย นะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าสภาพ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับพี่น้องนะครับแทบจะไม่มีร่องรอยเลยนะครับสีสวยนะครับผมอ่ะท่านใดสนใจนะครับผม ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ตู้กันบ้างนะพี่น้องนะครับผมตู้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมด้วยพี่น้องนะครับผมก็มี สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วไม้อัดแท้นะครับผมสีระเบิดนะครับ ตู้ผีเสื้อนะครับผมก็คู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับพี่น้องเข้ามารับเองก็ราคาพูดคุยกันได้พี่น้องนะครับผมเฉพาะท่านที่เข้ามารับเองได้เท่านั้นนะครับสำหรับตู้ตู้เบสตู้เปล่านะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตู้ไทโอดิโอนะครับผมก็เป็นไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลเหมือนกันนะครับเป็นตู้สึนามินะครับอันนี้ก็คู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับสองใบนะพี่น้อง สองพันห้าร้อย นะครับตู้สภาพสวยนะครับแล้วก็ตู้มาร์คเวลนะครับตู้มาร์คเวลนะครับตัวนี้เป็นตู้แฝดนะครับเป็นตู้แฝดสิบแปด นิ้วนะครับเป็นตู้ร้านอาหารนะครับพี่น้องอ่ะท่านไหนหาอยู่ท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ก็ราคานะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทนะครับขอท่านที่สามารถนะครับผมเข้ามารับเองที่ร้านได้เท่านั้นนะครับแล้วก็ตู้ บี วี นะครับตู้ บี วี ฝาหลังนะครับ บี วี ฝาหลังสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วนะครับเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมสีระเบิดนะครับสีสวยนะครับนะครับมีเบ้าสลับสลับตั้งขามอนิเตอร์นะครับผมตู้เป็นตู้ตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์นะครับสีสวยดอกเป็นดอกอ่ากิฟนะครับดอกกิฟโครงหล่อนะครับสิบห้านิ้วนะครับดอกกิฟโครงหล่อสิบห้านิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ เฉพาะดอกด้วยพี่น้องเฉพาะดอกกิฟแบบเกือบ สามพัน นะครับเฉพาะดอกกิฟก็เกือบ สามพัน แล้วนะครับของใหม่นะครับดอกเดิมๆนะครับดอกยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับอันนี้นะครับขายพร้อมดอกนะครับผมราคานะครับผมราคาพร้อมจัดส่งนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับราคารับเองใบละ สามพัน บาทนะครับพี่น้องเฉพาะดอกก็เกือบ สามพัน แล้วนะครับดอกไม้เอี่ยมเลยพี่น้องนะครับผมท่านไหนอยากเห็นนะครับผมทักไลน์เข้ามาส่วนตัวเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับสำหรับดอกลำโพงนะครับเป็นรุ่นไหนเด้อพี่น้องแล้วก็มาที่ ตู้แหลมนะครับตู้เสียงแหลมนะครับผมมีสองใบนะครับใบละสามดอกนะครับนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับสิบห้ามิลนะครับนะครับมีตะแกรงนะครับผมเป็นของ P Audio ทั้งหมดนะครับของ P Audio ทั้งหมดนะครับมีหนึ่งตัวนะครับที่เปลี่ยนหน้ากากมานะครับแต่ตัวเป็นของ P Audio นะครับ Voice เป็น Voice เดิมนะครับ Voice เดิมทุกตัวนะครับ Voice เดิมทุกตัวนะครับผมอันนี้ใบละ สองพันสามร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมถ้ารับเป็นคู่นะครับสองใบ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมคิดแค่ใบละ สองพัน บาทพอนะครับคิดแค่ใบละ สองพัน บาทพอนะครับผมเป็น แหลมคอมอ่าเป็นแหลม ตองแปดนะครับพี่น้องขออภัยนะครับช่วงนี้ลิ้นพันนะครับลิ้นพันมากเลยนะครับนะครับแหลม P Audio นะครับตองแปดนะครับผมเป็นไว้แท้ทุกตัวนะครับเป็นไม้อัดแท้สวยๆนะครับพี่น้องนี่ให้พี่น้องดูกันชัดๆเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ตู้นะครับผมตู้สิบแปดนิ้ว เอ็ม เอส นะครับตู้สิบแปดนิ้ว เอ็ม เอส นะครับตัวนี้เป็นของบริษัทแท้ๆนะครับเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับตู้บริษัทแท้ๆเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับตัวนี้ดอกก็เป็นดอก เอ็ม เอส เลยนะครับพี่น้องนะครับ เดิมๆนะครับทั้งสองดอกนะครับตู้สภาพสวยนะครับใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้นะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับอันนี้ขอท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้นะครับพื้นที่ภาคอีสานนะครับค่าส่งอยู่ที่ใบละห้าร้อยบาทนะครับถ้าเป็น ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับค่าส่งจะอยู่ที่ใบละประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับอันนี้ขอเช็คเพื่อความมั่นใจอีกทีหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องอ่ะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับผมแล้วก็ตู้ออเดอร์สี่นะครับตู้ออเดอร์สี่ สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้พร้อมดอกนะครับพร้อมดอกเป็นดอกโครงหล่อหนึ่งดอกแล้วก็โครงปั๊มหนึ่งดอกนะครับขายเพียงใบละ สามพัน บาทนะครับขอท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้นะครับผมเป็นตู้ขอบเหล็กหูจับเหล็กคู่นะครับพร้อมดอกพร้อมใช้ใบละ สามพัน บาทนะครับพี่น้องราคานี้ถือว่าคุ้มมากอ่ะ เอาอย่างนี้คลิปนี้ผมลดพิเศษเลยนะครับ อ่ะเฉพาะวันนี้นะครับผมใบนี้นะครับพี่น้องเอาแค่ สองพันห้าร้อย พอนะครับขายขาดทุนไปเลยนะครับลดไปเลยห้าร้อยบาทนะครับตู้พร้อมดอกนะพี่น้องนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับออเดอร์สี่ขอบเหล็กหูจับเหล็กนะครับสีสวยนะครับตัวนี้เบส แน่นนะครับจุกอกนะครับพี่น้องเสียงดีแน่นอนนะครับเบสโคตรแรงโคตรหนักนะครับอ่าท่านไหนอยากได้เบสแน่นๆกระแทกกระแทกนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับราคารับเองเท่านั้นนะครับตู้พร้อมใช้ เป็นตู้แฝดนะครับออเดอร์สี่นะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับรับเองเท่านั้นนะครับเฉพาะวันนี้นะครับพี่น้องนะครับผมท่านไหน อยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับอยากได้โอนมาก่อนนะครับพี่น้องแล้วก็นัดมารับได้นะครับตัวนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับเสียงดีเสียงแน่นนะครับแล้วก็มาดูที่ ตู้สิบห้านิ้วนะครับตู้สิบห้านิ้วทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับตัวนี้เป็นตู้พร้อมใช้นะครับผมดอกเป็นดอก ไอ เอ็ม เอฟ นะครับเป็นดอกเดิมๆนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับแหลมเป็นแหลมตองแปดนะครับแหลมตองแปดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองตัวเลยนะครับตัวนี้ก็ ภาคอีสานนะครับพร้อมส่งนะครับคู่ละ สามพัน บาทนะครับตกใบละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับสำหรับภาคอีสานนะครับถ้าเป็นต่างภาคนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับภาคตะวันออกนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับท่านใดสนใจนะครับแล้วก็ตู้ L นะครับตู้ L ไม้อัดแท้นะครับยี่สิบมิลนะครับตู้ L ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับ ตู้สีสวยนะครับตัวนี้เสียงดีมากพี่น้องนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็คือมาสภาพนี้นะครับไม่ได้ทำความสะอาดนะพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมตู้ L นะครับผมคู่นี้อ่ะ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับขอท่านสามารถเข้ามารับเองได้นะครับผมตู้ เป็นตู้ L นะครับเป็นตู้ L สีสวยนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลไม่ผุไม่บวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับเป็นตู้ mid low เด้อพี่น้องนะครับสิบห้า นิ้วนะครับตู้ mid low นะครับตู้ภาคกลางนะครับตัวนี้พร้อมดอกนะครับอันนี้ดอกยังไม่ได้แกะพี่น้องนะครับแต่รับรองเดิมแน่นอนนะครับนี่ครับดูจากด้านหน้านะครับนะครับดูจากด้านหน้าแล้วน่าจะเดิมนะครับแน่นอนนะครับอ่ะนะครับมีทั้งหมดสองใบนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับสีระเบิดนะครับสีสวยเลยพี่น้องนะครับผมท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ก็ พื้นที่ภาคอีสานนะครับผม ใบละพันห้านะครับพร้อมส่งนะครับพื้นที่ภาคอีสานใบละพันห้าพร้อมส่งนะครับผมภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับก็ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพี่น้องเป็นตู้ mid low สิบห้า นิ้วพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตู้สิบสองนิ้วนะครับผมสองคูณหนึ่งนะครับสิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งนะครับไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับสีสวยเลยพี่น้องตัวนี้นะครับ ไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับสีสวยนะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับผม ราคานะครับผมราคารับเองนะครับผมสี่ใบนะครับ สามพัน บาทนะครับสี่ใบ สามพัน บาทนะครับผม ส่งภาคอีสานนะครับผมสี่ใบ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสี่ใบ สามพันห้าร้อย บาทนะครับส่ง ภาคอีสานนะครับถ้าเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับสี่ใบนะครับ สี่พัน บาทพร้อมส่งนะครับผมอ่ะท่านไหนสนใจเด้อนะครับสำหรับวันนี้ก็มีสินค้านะครับให้พี่น้องนะครับได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงนะครับต้องท่านไหนต้องการ อ่ะ เครื่องเสียงไว้ใช้งานนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม